พี่วันลงลูกโป่งหรือเปล่า
ดูแล้ว
ร้านนี้แหละโอ้ยผมซื้อไข่ลูกทุกคนซื้อนี่อร่อยกลับไป
เอาไปเลยไปเลยไปได้ไปได้
ไปได้ใช่ไหม
หาเทียมเติมมาด้วยเลย
น้องตังให้หน่อย
คุณนกไปไปไหนเอาให้เอาให้ฝ่ายอดีตฝ่ายสวัสดิ์เลยกาแฟใช่ไหม พอดีเอามาพอดี ให้ให้ให้การเงินเอามา
จะวัดเอามาพัน
ฝ่ายสวัสดิ์
เรียกที่มาหน่อย
ผู้อาวุโส ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ที่เคารพทุกท่านครับ กับผม นายประเสริฐประกอบศักดิ์ หัวหน้าสำนักงาน
คนหารายได้ต้องมาถ่ายรูปเลย ดึงเก้าอี้ตัวนั้นออกให้ผมหน่อย
เอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมุมไอ้มองทางนี้ว่าหน่อยวะ บุญธรรมบุญธรรม อันนั้นนี้นิดนึง ช้าช้า <laughs> โบกมือทันทีเลย
ลมน้อยไม่แล้ว เป็นเลย ว่าไงเจ้า อยู่ทำไมใช้คู่ชีวิตจะได้คือบ้าบ้าม ชีวิตกับพ่อเห็น เขา
แสงดาวนี่หน่อย
ครับผมครับผม
ตอนนั้นจะเกิดเป็นโอกาสดีที่ทุกท่านจะร่วมทำบุญนะครับตอนนี้ป้าต้อยกำลังรวบรวมอยู่นะครับเผื่อจะทำบุญกับท่านนะครับ เออป้าต้อยก็ได้
ความมาก
ก็ได้รวบรวม
ไม่ได้อยู่กับมันครับเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้างานสบายใจ
เพื่อหา
เดินคันนาเจอต้องตา
มีคำดีเลยเนี่ยข้างบนนี้ ถึงไหมครับเนี่ย
อากาศอาจจะร้อนนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับ เพราะว่าสถานที่ของเราก็มีจำกัดนะครับ
ก็ตอนรับดีนะที่อุดร
ให้ท่าน รับประทานให้อิ่มเลยนะครับ
ฟ้าปีชาติแล้วเหงา
ไปเลยไปได้ไปได้
แต่ว่าตกโตขนาดนั้นตก
พักสาบเสือหัวเสือสาบเสือ
หูเสือนะหูหูเสือ
ได้นะนี่
หูเสือกินกับลาบ
จริงเลย
ไอ้บักเขียบไงนะ ครับผมครับเราใช้ อี เอ็ม ครับเราใช้ อี เอ็ม ครับเราใช้ อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม ทาง น้องๆเขาทำเอง
แล้ว
การขยาย
ไปเอาน้ำตาลที่ไหนเอามาหลายที่
พอดีทางโซนอุดร มีการติดต่อกับโรงงานน้ำตาลที่เขาปั่นไฟขาย
ไป
ครับซึ่งเราก็ได้ไปเซ็น
ไปช่วยขึ้นรถอันนี้เนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถ้ารู้ดีรู้อย่างนี้ว่าที่นี่มี อี เอ็ม เดี๋ยวผ่านมานี่จะมาซื้อ
ที่สับดีสับก็ไปขอเขา
อย่าเพิ่งไปไหน หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน
เจ้าของไอที
พี่ต้องกดไลค์ป่ะพี่
ก็ตาตามกล้อง
กดไลค์ไหม
กดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วย